สวัสดีท่านผู้ชมพาชมบรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทรากม.7วันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ ประมาณ 6 โมงแลงบรรยากาศ 6 โมงแลงครับทุกคน พาชมบรรยากาศตลาดรถ 6 โมงแลง อัปเดตหน้าร้านทุกคน นี่ ข้างหน้ามีอยู่3คัน ข้างมีอยู่คัน มีรถเข้ามายังล้างไม่เสร็จครับทุกคน รถในตำนาน คลาสสิก รถคลาสสิกครับทุกคน เข้ามาใหม่ยังล้างไม่เสร็จ บรรยากาศ 6 โมงแลงครับอันนี้นิสสัน ทีด้า เครื่อง 1,600 ปี 06 06ใช่ป่ะดูตามป้ายเออไม่ใช่ ปี 09 ทุกคน ปี 09 ราคาตามป้าย 139,000 นะทุกคน นิสสันทีด้า 5 ประตู นี่ 5 ประตู 5 ประตู กลับกันหมดแล้วทุกคน กลับกันหมดแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศยามเย็น ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆยามเย็น เวลา 6 โมงกว่าๆเงียบเหงาเสียเหลือเกิน ท้องฟ้ายามแลง คลิปนี้เอา5 นาทีพอ ไม่รู้จะถ่ายอะไร รีวิวแต่รถ ตลาดรถอีกเลย พาชมบรรยากาศยามแลงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน